อ่ะ ต่อไปมาดูข้อนี้บ้างนะคะ ข้อนี้จะเริ่มยากแล้วนะ ก่อนอื่น ข้อนี้ก่อนอื่น เราลองลองมาช่วยกันดูก่อนว่า หนูยังแยก หนูแยกสมาชิกในเซตนี้ได้ไหมนะคะ ข้อนี้เซต M เซต M คือเซตของใครเอ่ย เซต M คือเซตของ A E I O U หนูต้องมาไล่ก่อน งั้นถ้าครูไล่สมาชิกในเซตนี้ออกมานะ แยกออกมานะ สมาชิกในเซต M แยกออกมาเป็นตัวตัวนะ ตัวแรกเลยคือ A ตัวที่สองคือ E ตัวที่สามคือ I ตัวที่สองคือ O และตัวที่ผิด ตัวที่สี่คือ O และตัวที่ห้าคือ U แต่ในกรณีที่เป็นใครคะ แต่พอมาเป็นเซต N หนูดูนะ เซต N สมาชิกในเซต N คือใคร สมาชิกในเซต N มีห้าตัวเหมือนกัน เซต N มีห้าตัวเหมือนกัน แต่ตัวแรกไม่ใช่ A คือใคร ตัวแรกคือเซตของ A ตัวที่สองคือ E ตัวที่สามคือ I ตัวที่สี่คือ O เฉยๆไหม ไม่ใช่ ตัวที่สี่คือเซตของ O ตัวที่ห้าคือใคร U หนูมองออกไหม ข้อนี้สองเซตนี้มีจำนวนสมาชิกสี่ ห้าตัวเท่ากัน แต่หน้าตาสมาชิกข้างในนั้นไม่เหมือนกัน มีบางตัวเหมือน มีบางตัวไม่เหมือน ตัวที่ไม่เหมือนกันคือใคร ตัวไหนจ๊ะที่ไม่เหมือนกัน สมาชิกที่ไม่เหมือนกันในเซตนี้คือ คือใครเอ่ย ตัวที่แตกต่างกันคือ A กับเซต A ถูกไหมคะ คนละความหมายถูกไหม O กับเซต O ถ้าเปรียบเทียบเป็นถุงนะคะ คนนี้เซตเป็นถุง อันนี้คือ A เฉยๆ แต่อันนี้คืออะไร ถุงที่บรรจุ A เอาไว้ อันนี้คือ O เฉยๆ แต่อันนี้คืออะไร ถุงที่บรรจุ O เอาไว้ ความหมายต่างกัน ทันนะคะ แต่ E เหมือนกัน I เหมือนกัน U เหมือนกัน ทันนะ อันข้อนี้ค่ะ ข้อแรก สิบสาม N union M เพราะฉะนั้น union คือเอาสมาชิกสองเซตมาเทรวมกัน เหมือนไม่เหมือนใส่ไปเลยลูก งั้นครูเท N ก่อน สมาชิกใน N ของเราคือเซต A ครูเทเซต A ตัวต่อไปครูเท E เท I เท O เท O ไม่ได้ เพราะว่า N ไม่มี O N มีใคร มีเซตของ O เขียนดีๆนะ ต่อไป U ทันนะคะ คุณครูเท N แล้วต่อไปเหมือนเมื่อกี้เลย เท N เสร็จก็ไปเทเซต M ใน M มี A แต่เมื่อกี้นี้ที่เราใส่ไปไม่ใช่ A แต่คือเซต A ถูกไหมคะ งั้นเขาไม่เหมือนกัน งั้นหนูก็ต้องใส่ A ต่อไปที่ต้องเทคือ E I E กับ I มีแล้ว เพราะฉันไม่เขียนซ้ำ ต่อไปเท O O มียัง O ยังไม่มี เพราะตัวที่เขามีคือเซตของ O ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใส่ O U มียัง U มีแล้ว ถูกไหมคะ U ตัวนี้กับ U ตัวนี้อันเดียวกัน ถูกไหมอ่า อันคำตอบที่ได้ N union M ขณะนี้จำนวนสมาชิกไม่ได้มี ห้า ตัว มีกี่ตัว มี เจ็ด ตัว ไหมคะ อ้าว intersection intersect คือเอาเหมือนกัน M กับ N ที่เหมือนกัน เมื่อกี้ที่เราคุยไปแล้ว N กับ M ที่เหมือนกันคือมี E มี I แล้วก็มี U เอามาตอบเขียนอยู่ในรูปของเซตก็คือเซตของ E I U ยากไหม อ้าว ข้อ สิบห้า บ้าง N ลบ M N ลบ M คือคำตอบต้องอยู่ในไหน อยู่ใน N นะ คำตอบอยู่ใน N ลบ M คือทำไม ลบ M ทิ้ง เอาคำตอบใน N มาตอบ แต่ตัวไหนซ้ำกับ M ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ไปดูที่ N N สมาชิกใน N เป็นหลัก ในเซต N เป็นหลัก ตัวไหนซ้ำกับ M ตัดทิ้ง ใครบ้างซ้ำกับ N มี E มี I มี U เพราะฉะนั้น N เซต N เหลือใคร เหลือเซตของ A แล้วก็เหลือใคร เซตของ O ทันไหมคะ เขียนให้อ่านออกนะคะ อ่า จดทุกอย่างนะ อ้าว ข้อต่อไปบ้าง เมื่อกี้นี้ สไตล์เดียวกันกับข้อ ข้อนี้เลย หกถึงสิบห้า เพียงแต่เปลี่ยนจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ในรูปของเซตแบบแจกแจงสมาชิกมาอยู่ในรูปของภาพ ก่อนอื่นข้อนี้ ข้อนี้นักเรียนจำไว้นะคะ เวลาเราวาดรูปเอกภพสัมพัทธ์ วาดรูปแผนภาพเวนแอนด์ออยเลอร์ กรอบสี่เหลี่ยมนี้คือทั้งหมดเลย ทั้งหมด เอกภพสัมพัทธ์ทุกคนที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมคือสมาสมาชิกที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ เพราะฉะนั้นเซตของ U เอกภพสัมพัทธ์มีใครบ้าง ใครบ้างที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเอามาตอบให้หมด ในที่นี้ก็คือ ถ้าเอาในวงก่อนก็ A B C D ต่อไปก็ E F G และตัวที่อยู่นอกวงกลมแต่ยังคงอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมคือ H I J หันคำตอบ เอกภพสัมพัทธ์นะคะ อ้าว ต่อไปเซต C เซต C นะคะ หนูจำไว้เลย เอกเซต สัญลักษณ์แทนเซตนะคะ เวลาวาดอยู่ในรูปแผนภาพ คือวงกลม เพราะฉะนั้นวง C ใครก็ตามที่อยู่ในวงกลมพื้นที่ area สีเหลือง เพราะมันเป็นวงกลมของ C คนที่อยู่ในพื้นที่ area สีเหลือง นั่นก็คือสมาชิกในเซต C ทั้งหมด นั้นเซต C ใครบ้างอยู่ใน C ก็คือมี A มี B มี C แล้วก็มี D จบเลย งั้นทำนองเดียวกันค่ะ ทำนองเดียวกัน ครูสนใจ ตอนนี้ครูมีมาสนใจเซต D บ้าง อยากรู้เซต D มีสมาชิกคือใครบ้าง ครูก็ไปดูวงกลมของวง D ใครบ้างอยู่ใน area ของวง D วงกลมวง D คนอยู่ในวงกลมวง D ก็คือใคร C D E F และ G ไม่สนใจว่าพื้นที่ที่ area ที่อยู่ใน D มันไปซ้ำกับ C ไม่เป็นไร เพราะเขาคืออยู่ใน D ทันไหมคะ เอาล่ะ ทันนะ งั้นต่อไปมาดูตัวนี้บ้าง ข้อ สิบเก้า เซตของ C ลบ D ขณะนี้เริ่มมีแล้ว สนใจเซตของ C ตามนิยามของลบ C ลบ D คือสนใจอยู่ใน C แต่ตัวไหนซ้ำกับ D ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นขณะนี้พื้นที่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คือพื้นที่ที่ทำไม C กับ D ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูสนใจ C ลบ D คือครูต้องการสมาชิกใน C เฉยๆ ที่ไม่ซ้ำกับ D เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่สีเหลือง ครูสนใจเฉพาะสีเหลืองที่เป็น C เพียวๆแล้ว สีแดง C สีแดงที่ครูไม่เอา เพราะมันเป็นทำไมคะ เขาลบ D เขาไม่เอา D ส่วนไหนที่ซ้ำกับ D เราตัดทิ้งเราไม่เอา เพราะฉะนั้น C ลบ D ก็เหลือแค่ใครคะ เหลือแค่ A กับ B เพราะฉะนั้นข้อ สิบเก้า เซตของ C ลบ D ก็จะเหลือแค่ แค่ใครคะ A A เล็กกับ B เล็ก งั้นข้อนี้ถ้าให้แรงเงา ครูให้เด็กๆวาดระบายรูปด้วยนะ ดูนะ ให้เด็กๆหาสีพูดแล้วนะ ใครไม่ได้ฟังในคลิปก็จะไม่รู้ว่าครูให้ทำอะไร ครูให้เด็กๆหาสีมาแรงเงานะคะ นักเรียนจะบอกอุ๊ยปัญญาอ่อนอีกแล้ว ครูให้ระบายสีอีกแล้ว แต่ตอนนี้ครูให้หนูระบายสีจริงๆ ครูให้หนูระบายสีนะคะ ส่วนตรงนี้ด้วยในภาพระบายสีตามครูนะ ไม่ต้องสีเดียวกับครูก็ได้ แต่พื้นที่ area ที่หนูต้องแรงเงาคือตามนี้ใช้สีให้ต่างกัน ส่วนที่หนึ่ง ตรงนี้คือส่วนที่ C กับ D ซ้ำกัน ระบายสีส่วนที่สองคือสมาชิกที่เป็นของ C อย่างเดียว แต่ไม่ซ้ำกับ D ระบายสีนะ ไม่ต้องสีเหมือนครูนะ อ่า แรงเงามาใช้สีอะไรก็ได้แต่ไม่ต้องเหมือนครู ไม่จำเป็นต้องเหลืองม่วงแบบครู แต่ต้องแรงเงาส่วนนี้ พูดแล้วนะคะ ครูพูดแล้วนะ ใครที่ไม่ได้ฟังคลิปลอกแต่เฉลยก็จะไม่มีไปลอกต่อจากเพื่อนจะไม่รู้ว่าครูให้ทำอะไร อันนี้ให้ระบายสีนะจ๊ะ ระบายสีใช้เลือกสีลงมา ให้ระบายสีระบายแบบแรงเงานะคะ ระบายสีอ่อนๆให้เห็นยังให้เห็นตัวหนังสือนะ ระบายสีแบบแรงเงา อ่อนๆนะ ให้ยังเห็น ให้เห็นว่าพื้นที่ตามนี้ ส่วนกรอบข้างนอกหนูไม่ต้องแรงเงานะคะ ต่อไปมาข้อนี้บ้าง ครูขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเยอะไป